บรรยากาศการจะส่งงานให้
ลองท็อปปะ
เพจ
ระวังนะคะ
พี่เป็ดสตั๊ดลิ้นมานนะครับ ก็
ดีดักบางแสนนะครับ
บรรยากาศช่วงเช้าก็จะยุ่งๆหน่อย
เลยมันว่ากันด้วยราคานะคะ อันนี้มันสีเขียว
คุณ อะไร
เนมิสิต.2นะครับ ตัวรอง อันนี้ประมาณกี่คู่ได้ครับคุณแจ้
โดยคาดการณ์น่าจะประมาณ400คู่นะ
ว้าวโห
400คู่เท่านั้นที่เสียเป็ดตัวนี้รองท็อปนะคะ
ก็ขั้นตอนนะครับ เราจะแยกตัวกลาง ตัวรองท็อป แล้วก็ตัวท็อปนะครับ
คู่นี้120
การขายงานต้องแยก
ลองท็อ
เกรดงานไว้
ปลองบ๊วยเยอะมาก คือมองยังไม่เห็นตัวบ๊วยเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยบอกเลยนะ
คือบ๊วยไม่น่ามีอ่ะ
แต่ต้องยอมรับเลยว่างานชุดนี้สภาพสวยมาก
งานมันใหม่นะดูเธอดูดิ
ได้ 2,500ก็ได้
มีงานใหม่งานใหม่มากเลย
อันนี้คือรองท็อปอันนั้นยังไม่ได้แยกนะคะอันนั้นยังไม่แยกนะ
Predator สายนักล่านะครับ
อุ้ยอันนี้รองท็อปนะจ๊ะ
อันนี้ upper ตัวใหญ่
รองท็อปบอกเลยว่า
ถ้าวิดีโอนี้กล้องสั่นก็ขออภัยนะเพราะว่า
คือหลักๆคือไซส์มหาชนล้วนๆเลย
ไซส์
อันนี้
แต่
มหาชนแล้วเป็นงานสภาพ
คือ บอกเลยนะครับว่า เป็นงานที่แบบว่าท้องตลาดที่ต้องการคือเป็นงานลักษณะแบบนี้แต่คือ ส่วนมากจะส่งให้พ่อค้ารายใหญ่นะครับคือเอาจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ
เบอร์ต้นๆ
ครับผม
เออ
ของประเทศเลย
อ้าวเบอร์ต้นๆคุณรู้สึกยังไงครับที่ได้
เสียเป็ด
คำนิยามว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศครับคุณเป็ด
ถามว่าขายเมื่อไหร่คะเสียเป็ด
น่าจะอีกสัก
ก็ไปถึงก็ขายเลย
2 เดือนอะ
สองอาทิตย์คือขาย
2 เดือน
ขอไปแยกสัก2 อาทิตย์ก่อน
ขอไปแค่สัก2 นาที
แล้วก็จะเป็น
ไม่ใช่แล้ว
นะคะพรุ่งนี้เลย
ขอไปทำใจก่อน
ขอไปทำใจนะคะ
CEO นะครับ คอยตรวจอกดูตรวจตางานนะครับ ว่างานเรียบร้อยดีไหม
CEO คนเดิมคือนั่งอย่างเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวเปลี่ยนคนใหม่
ช่วย
ไอตัวเนี้ยคือกองท็อปนะ
เฮ้ย
ส่วนเจ๊ก้อยก็ทำหน้าที่ไลฟ์สดนะครับ
เนี่ย
ชอบ AG
เป็นภรรยาคู่บุญของคุณแจ้นะครับ
เดี๋ยวพี่ตัวนะ นะชอบ AG มากกว่ากับ Hard Ground อันนี้ FG
FG ออกนะ
เอาออกเอา HG แทน
ในเพิ่งศึกมานะครับพี่ฟอร์ด
ไม่ค่อยเข้าหูเลย
AA Keeper แล้วก็
จริงอ่ะ
Start Chicken Hut นะครับ
จริง แอปเปิลดำอ่ะ
โจชอบมากเลย
พี่ตุ๊กนะครับ
ใช่พี่สวยมากเลย
มาดูหน่อย
โจวนหลายรอบแต่ติดโควิดมาเนี่ย
กำลังแยกงาน ก็เราจะแยกมีตัวรองท็อป
ไหนอยู่เนี่ย
กองตัวท็อปไว้นะครับ
มันตกกลางลำบากนะชีวิตเอ้ยมันก็ไหน
คือเราต้องแยกเกรดงานไว้ไม่งั้นถ้าขายไป อย่างเงี้ยมันจะ
ฝากถามเสียเป็ดมีชุดเหมา
มีแอบลุ้นเล็ก
ไม่เป็นระบบระเบียบนะครับนะ
3 คู่ไหมคะ
ๆเด็ด
ก็ต้องแยกเกรดงานไว้
มีแอบลุ้นกันเล็กๆ
เฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โหไม่ถึง
เสียเป็ดถามมีชุดเหมาไหม 3คู่
285
คือ
080
ระหว่างที่เราเปิดตู้เราได้งานมาอย่างเงี้ย
คือมันได้ความลุ้นนะ
ได้ความลุ้นคือพนักงานจะลุ้นว่ามีรองเท้าตัวเองไหมไซส์ตัวเองไหม
มี บวยคู่เดียวขาดทุนป่ะ
หนัง
ก็คือจะมีการเล็งไว้นะครับ
ขาดทุนไหมเนี่ยมีบวยคู่เดียวอ่ะ
ขาดดิ
แคนวาส
ตายตาย
ข้อดีของการทำงานอยู่นี่ก็คือเราสามารถซื้อ
หนังแย่เลย
นี่ก็
กับต้นทางได้นะครับในราคาที่แบบว่า
คือมันแยกไม่หมดหรอกตัวเขามันอยู่กว้าง
ใช่พี่เอาแค่ประมาณพอแล้ว
ก็อาจจะไม่แรงเท่าท้องตลาดทั่วไป
เอาแค่ประมาณนั่นแหละ เนี่ยก็คืออย่างพวกอย่างนี้เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นงานสภาพนะครับ
โอ้สีนี้คนอยากได้แน่นอน
ไม่ท็อปนะแต่คือได้ความสภาพได้สีได้รุ่น
ใช่ได้สุ่มได้รี่นะครับ
ประมาณ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนะ
ใส่ไม่ได้ ต้องฮาร์ดกาว ต้องใส่
ได้ครับ
เสียเป็ดตัดลิ้นมานนะครับ
สีดำ
คุณเป็ดครับรู้สึกยังไงครับที่เขาเรียกว่าเป็นเพจต้นๆของประเทศไทย
ไม่น่าครับผม ไม่น่าถ่ายเนี่ย
แต่เขาจะบอกว่า เวลาขายของเขาจะบอกว่าเพจใหญ่ๆขายกันเท่านี้เท่านี้นะอะไรเขาจะชอบพูดอย่างนี้
เราจะพาชมนะ แต่
แจ้อันนี้ท็อปป่ะ
อาจจะพาชมไม่ได้ทุกคู่นะครับ แต่จะพาชมคร่าวๆแล้วกันว่า
ไปง่าย
งาน ที่ตู้นี้มีหลักๆมีอะไรบ้างนะครับ
ไอ้ต้าอย่างนี้ติด
เดี๋ยวจะมีคลิปอธิบายเรื่องปุ่มเนาะ
ดูทั่วไปซื้อ
ปุ่ม FG AG HG ต่างกันยังไงเนาะ อย่างนี้ก็จะเรียกว่า
อ๋อมีคนมานะคะ
FG
นี่ AG กับฮาร์ดกาว
ดู รอลุ้นกันนะคะว่าใครจะลงจาก
เดี๋ยวเราจะมีคลิปอธิบายเรื่องปุ่มเนาะคุณแจ้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวมีเวลาก่อนเนาะ
เอา bye bye เอาบอก bye bye
นี่ก็มีเพจหมูบินมานะครับ
ช้าง280มีไหมมีเยอะค่ะ
เพจหมูบินทักทายกล้องหน่อยครับ
ลูกน้องใหม่อะเจ้า
ใช่ CEO
นี่ CEO มายืนคุม
อันนี้เป็น CEO คุมงาน
อ่า
FG ด้วย
CEO Cat แมว
อันนั้น CAT
แยกแบบคร่าวๆนะครับว่า
ครับผม
อันนี้คือแบบพ่อค้าเหมาเขาก็จะไปแยกว่า ตัวไหนเป็นตัวหัว ตัวไหนเป็นตัวขายอยู่ทุน ตัวไหนมันก็จะมีแบบขาดทุนด้วยไอ้ที่ว่ายกงานไปลักษณะนี้ไม่ใช่ว่า
ครับผม
คุณจะเอาไปขายแล้วมีกำไรทุกคู่นะไม่ใช่แบบนั้นนะ
ครับ
ก็คือแล้วแต่ความสามารถของแต่พ่อค้าว่าจะได้กำไรมากกำไรน้อยแต่ละชุด
ครับผม
แต่งานลักษณะนี้เราจะส่งไม่ใช่แบบว่าจะส่งให้แบบมั่วซั่วนะ จะให้แบบว่าคนที่เขาชำนาญแล้ว หรือว่าคนไหนที่มีประสบการณ์ในการขายอะไรประมาณนี้
อ่า
ไปหาเริ่มอะไรเนี่ย ไปมาหา
270
270
โอ้ย สวยมาก
เจ๊เราสนุกกับกล้องช่วงนี้ได้ทำงานไง ช่วงนี้ได้ทำงาน
คุณดีดักครับ งานชุดนี้สมมติว่าได้ไปแล้ว คุณจะแบ่งงานขายนี่จะขายขึ้นตัวไหนก่อนครับ
นะคะ รองท็อปก็เด็ด
เราต้องขึ้นตัวท็อปก่อน
ขึ้นตัวท็อปก่อนนะครับ
เพราะมันต้นเดือนพอดี เราต้องดูช่วงเวลา
อ๋อ ถือว่าเป็นการหลักการขายของเพจดีดักนะครับ สีผู้หญิงนะครับ นานๆจะเห็น
ภาษาของเขาเรียกว่าสีผู้หญิงได้ความหายาก
ในความหายากครับ
ได้ความใหม่ อันนี้คือย้ำว่าเป็นสินค้ามือสองนะ
นี่ก็ ของแท้ไหม
เป็นของแท้ทุกคู่ครับ
ของแท้นะ
นี่
โอ้โห ของชอบนะ โอ้โห ปุ่มนี้
สีไม่เคย
ไม่ขาดทุนหรอกมั้งคู่เดียวอ่ะ
โคตรท็อป
ก็จะเจอ
ไม่ขาดทุนหรอก
5นะ
แดงนะคะถ้ามา
ตรง
เอาออกเอาออก
จองที่ถือ
เอาออกเอาออกเอาออก
ไซส์อะไรไซส์อะไร
F5 ดิ
พี่เป็ด1,200พอเนาะคู่นี้ลูกค้าถาม
ฮะ
1,290
ช่วยไหม
1,290เจแปน
ท็อปนะแต่ดูสภาพเอา
อันนี้คือการขาย ทันทีในไลฟ์สดนะครับ
คู่นี้บอกเลยว่าถ้าแกะกล่องออกมานี่คือมือหนึ่งเลยนะครับ
ของเรา ปกติจะไม่ค่อยทำแบบนี้นะ แต่ว่าเราจะขายเลย ลองดูว่า
44 280มีใครเอาไหม
ถ้าคนอยากได้ก็ มาดูวิธีการขายของเป็ดแจ้นะ
คู่นี้เดี๋ยวรับผิดชอบกับเป็ดเองเลยแล้วกันนะผมขาย1,000คู่เนี่ย
คู่นี้1,000 นะคะ
เอา 1,000พอ ถ้าภาพนิ่งอะบอกเลยว่า1,200ขึ้น
44280 โคตรว้าวอ่ะ
คู่เนี่ย1,200ขึ้นแน่นอนเอ้าใครเป็นสายภาพนิ่งใครเป็นตัวที่แบบว่าชอบงานสภาพตัวสีแบบ
44280 ค่ะ พี่แจ๊คยกมือ
แรงๆเนี่ย
พิมพ์มาค่ะพันเท่าไหร่นะเธอ
1,000ถ้วน
1,000ถ้วนค่ะใครรับนะ 4428
ไม่เอี่ยมเลยเนี่ยสภาพจบเลยเนี่ย capture เลยครับ1,000 บาทครับ
พี่ธนัท
นี่คือ
capture ค่ะ
ขั้นตอนการขายแบบขายคา
5 4
ใช่
กองเลย
อันนี้ก็คือแบบว่า
3 2 1 0 cap แล้วกดหนึ่งมาค่ะพี่ธนัท
เราให้สำหรับ ลูกค้าภายในไลฟ์สดแต่ปกติมันให้กันไม่ได้นะเพราะว่าเป็นงานเหมา
ปกติ ใช่ครับไม่ได้
ดูค่ะ
พันเดียวได้ทั้งกองเลยลูกค้า
บอกเลยว่าพี่คุ้มมาก
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแบบใหม่ๆอ่ะ
เอา พันเดียวทั้งกอง
ไม่1,000เดียวเลือก
ดูดิ
ทั้งกองเลยลูกค้า
ได้ทั้งกอง
ใจสดเลยนะ
cap แล้วกดหนึ่งมาค่ะ
44280
ขอบคุณมากค่ะพี่ธนัท
ตัวนี้เป็นตัว ID สั่งตัด
เนี่ยถ้าพี่ซื้องานแบบนี้ไปคือพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมีปัญหานะครับนะคือ
ID หมายความว่ามีคู่เดียวในโลก
อธิบายครับคำว่า ID
กล่องคือได้ความใหม่
คำว่า ID หมายถึงว่ามีคู่เดียวในโลกเพราะว่า
ไหนพวกนี้คือได้ความใหม่และได้เป็นรุ่นที่แบบว่าท้องตลาดเขาเล่นกัน
เขาให้บริษัทไนกี้ตัดให้เข้าเท้า
แล้วดูซอฟ
เลือกสามารถเลือกสีเลือกแบบเลือกหนังเลือกได้ทุกอย่าง
คือถ้ามีกล่องนี้ก็คือมือหนึ่งของตัวนี้
ใช่แล้วดูเงาตาแต่อันนี้
แต่ว่าราคาก็จะแพงหน่อย
การที่
ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้
จะสั่งแบบนี้ได้
ตัว
ซอย
ต้องรู้จักกับไนกี้
นี้ ราคาอยู่
ต้องเป็นนักเตะใช่ไหม
ในห้าง
ต้องเป็นนักเตะ
2,700 เลยนะ
อ๋อ
ด้วย แล้วก็
2,700
เหมือนว่าต้องมีชื่อเสียงด้วย
ตัวเนี้ย 8 ตัว
อ่า
คนธรรมดาไม่สามารถสั่งจากบริษัทไน
อ่
2,700 2,900นะครับเนี่ย
กี้ได้
า
อุ้ยราคา
โอ้เจ๋งมาก
ตัวนี้เขา
นี้คุ้มมาก
เจ๋งมาก
น่าจะสั่งเป็นธีม blackout อ่ะ
นาทีพี่แจ้วันนี้
โอเค
เป็นแบบไอ้นี่
อืม
ก็
blackout หมดเลยคือดำหมดอ่ะ
อันนี้คือว่าขายให้เป็ดคู่นึง
ตัว
เออเจ๋งเจ๋ง
แล้วกัน
นี้น่าจะเป็นตัวที่นักเตะใส่สั่งมาทดลอง
นะที่เหลือก็เดี๋ยวให้เป็ดไปขายเองนะครับ
เพราะว่านักเตะ ต่างประเทศส่วนใหญ่ที่สั่งสี
กลัวลูกค้าเหงานะให้ลูกค้าบ้างคือเข้ามาดูกันเยอะนะ
blackout แบบนี้มาก็คือ สั่งมาทดลองใส่ เพราะว่าถ้าสั่งสีสดใสอย่างเงี้ย
คือรอบเดือนนึงคือคนจะดูถึง 100 สักที
เวลาซ้อมเวลาอะไรรูปเขาจะถ่ายติดรองเท้า
118 user นะคะ ฝากตามนะ
นี่
อ่ะ
คะ
เขาจะชอบ
คู่นี้
อื
ใส่แบบนี้
นะครับ
ม
ราคาแพงมาก
ได้แค่มอง
ๆประมาณ 38,000อ่ะ
ใครเป็นน้องๆไปก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากติดตามเป็ดแล้วกัน
โอ้โห
เป็ดนะคะ
นะครับนะฝากติดตามที่เป็ดแล้วกันนะครับผม
เป็ดสตั๊ดตัวเมียนะคะ
ว่าใครสนใจคู่ไหนอะไรเงี้ย ติดตามใน F5 ไหม มีสีผู้หญิงตัวหนึ่ง
เจแปนเท่าไหร่เจมขายเลย
ปกติ ตัวนี้ ถ้าผมขายนะ
99
ถ้าเพจผมขายประมาณ790อ่ะ
790ไปก็พี่เจมเลยค่ะ
เกิน
ตามได้พรุ่งนี้
แต่ถ้าแจ้สตันขาย490
โอ้
น่าจะถ้า AS ขาย 390
คนที่รับผู้ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่โอนใช่ไหม
ถ้า 590ต้องมีคู่นะ
แบลมีดมาฟันผมได้ไหม
ดูก่อนแต่พี่ทัก inbox เลยนะคะเปลี่ยนค่ะ
เนี่ยนะใครที่ว่าถามตัวทหารมานั้นนะ
แชร์แต่ไลฟ์เดิมขึ้นมา
นี่เลยนะใครอยากตามนะ
ไม่เคยขึ้นไลฟ์ใหม่เลย
เดี๋ยวผมดูไซส์แล้วกันผมไม่ได้ขายตามไปที่เป็ดแล้วกัน
270 270
270นะครับ
โอ้โหตายแล้ว
ตามไปนะ
ปูม่าพี่แจ๊ค
ตัวนี้เป็นลายพราง
เขาเรียกว่าตัวคาโม่นั่นแหละ
สีนี้เป็นสีประจำของพยาบาล
นะ
ทหาร
เอาลอง
กาโม
ไปเปลี่ยน
ตามเท
อันนี้คือให้พี่ดูกองตัวท็อป
แต่ราคาก็ถือว่าแรงไหม
แรงแรงมากตัวนี้ราคาแพงมาก
ก็จะประมาณนี้
เขาเล่นประมาณเท่าไหร่
ถ้าสภาพเต็มๆก็3,000 กว่า
แต่ตัวนี้สภาพไม่เต็มเท่าไหร่ก็ขายประมาณ38,000
เต็ม
38,000
ขายกะรวยแล้วมั้งทีเดียว
ลูกค้าเห็นตัวท็อปไม่ได้
ตัวนี้ไม่มีจุดสองไอ้ตัวนี้ไม่มีจุดหนึ่ง
ลูกค้าจะชอบ
ช่วงนี้กำลังมาแรง
สำหรับลูกค้านะในท้องตลาดทั่วไปก็จะชอบงานลักษณะแบบนี้
เพราะว่า ในประเทศเราก็คือ อันนี้มาแรงสุดทหารมาแรงสุดทหารมาแรงสุด
ก็จะชอบพวกตัวท็อปพวกตัวท็อป ตัวรอง
โอเคครับเราไปดูคู่อื่นกันดีกว่า
โรงเกลืออยู่จังหวัดสระแก้วค่ะอำเภออรัญประเทศนะคะ
ใช่ครับนะ อุ้ยตัวนี้ด้วย
ตัวเมืองชลบุรี
โอ้สวยมาก คนจะ
นะ
บางละมุงครับ
บางลง